ทำไมผู้ชายคนนั้นถึงมั่นใจว่าเธอจะร้องไห้ แต่ทำไมภรรยากลับยิ้มด้วยสายตาเย็นเฉียบ และยิ่งเธอพูดประโยคนั้นออกมาทุกคนในห้องถึงตัวชา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ และทำไมรอยยิ้มของเธอถึงเหมือนเป็นสัญญาณเริ่มต้นของบางอย่างที่น่ากลัวยิ่งกว่าเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมา เรื่องสั้นภาษาไทย เขาคิดว่าเธอจะร้องไห้ แต่ภรรยากลับยิ้มก่อนเผยแผนที่ทำให้ทุกคนพูดไม่ออก เสียงประตูบ้านเปิดช้า ฝุ่นในอากาศลอยสะท้อนแสงไฟสีส้ม ความเงียบในห้องนั่งเล่นแน่นเหมือนกำแพงหนา เขายืนค้าง หัวใจเต้นหนักจนได้ยินในหูของตัวเอง มือกำโทรศัพท์แน่นจนสั่น บนโซฟาเธอนั่งนิ่ง แววตาเรียบเย็นราวน้ำแข็ง รอยยิ้มบางโค้งขึ้นบนมุมปาก เขารู้ว่าเธอเห็นทุกอย่างในโทรศัพท์ของเขา ภาพแชททับ ข้อความที่เขาคิดว่าไม่มีใครค้นหาเจอ กลิ่นน้ำหอมของเธอลอยอ่อน ผสมกับกลิ่นฝนที่เพิ่งตก ทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด เขาเตรียมตัวสำหรับน้ำตา เสียงร้องไห้ คำถามที่เขาไม่อยากตอบ แต่เธอยิ้ม ชา มั่นคง เย็นกว่าอากาศในห้องเสียอีก เขาก้าวถอย หลังแตะผนังเย็นเฉียบ หายใจติดขัดเหมือนคอถูกบีบ เธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะไม้ เสียงกระทบเบา แต่ดังพอจะทำให้หัวใจเขากระตุก ฉันรู้นานแล้ว น้ำเสียงเบา แต่เฉือนใจเหมือนมีดคม เขาขมวดคิ้ว ปลายนิ้วชา ภาพชีวิตทั้งชีวิตหมุนในหัวเหมือนฟิล์มเก่า เธอหยิบซองเอกสารบางอย่างจากกระเป๋า สีขาวสะอาด แต่ข้างในกลับหนักกว่าหินก้อนใหญ่ เขามองไม่กระพริบ ลมหายใจสั้น รอคำอธิบายที่อาจทำให้ทั้งชีวิตพังลง เธอเปิดซอง ดึงกระดาษออกมาช้า สายตาไม่ละไปจากเขาแม้เพียงวินาทีเดียว รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้น เยือกเย็น มั่นใจ และน่ากลัวกว่าที่เขาเคยเห็นในชีวิตทั้งหมดของเขา แล้วเธอก็พูด เสียงเรียบ แต่แรงพอจะทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ ฉันสามารถเขียนต่อได้ทันทีบอกเลยว่าให้ยาวขึ้นดราม่าขึ้นหรือหักมุมมากขึ้นได้เลย คำพูดแรกของเธอหลุดออกมา ชัด เย็น และไม่สั่นแม้แต่นิดเดียว นี่คือหลักฐานทั้งหมดที่ฉันเก็บรวบรวมมาหลายเดือน เขาชะงัก หัวใจหล่นวูบ ขาแทบอ่อนจนยืนไม่ไหว เธอวางเอกสารลงตรงหน้า กระดาษหลายแผ่นกระจายบนโต๊ะ ทุกใบมีรูป ชื่อ สถานที่ และวันที่ชัดเจน เขากลืนน้ำลายยาก รู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องเล็กลง อากาศหนักขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เธอเลื่อนกระดาษใบหนึ่งให้เขา ปลายนิ้วของเธอแตะริมแผ่นกระดาษเบา แต่คำถามที่ตามมากลับหนักเหมือนหินถ่วง เธอจำวันนี้ได้ไหม เขามองรูป เป็นรูปเขา ยืนอยู่ข้างรถคันหนึ่ง สีหน้าในรูปดูสบายใจ แต่ตอนนี้หัวใจของเขากลับเต้นไม่เป็นจังหวะ ฉันไม่ได้ร้องไห้ในคืนนั้น เธอพูดต่อ เสียงเรียบ แต่สะท้อนความเจ็บลึก ฉันเริ่มตามเธอ เขาเงยหน้า ดวงตาเบิกกว้าง มือเย็นเฉียบเหมือนแช่น้ำแข็ง เธอนั่งนิ่ง หลังตรง แววตาไม่ได้สั่น ไม่มีความโกรธ ไม่มีน้ำตา มีเพียงความแน่นอนที่ทำให้เขาหนักใจยิ่งกว่าอารมณ์ใดทั้งหมด กลิ่นหอมอ่อนจากผิวของเธอยังคงลอยอยู่ เหมือนกลิ่นดอกไม้ที่กำลังจะเหี่ยว แต่คม และแทงใจ เขาสั่น คำพูดติดคอ ไม่กล้าแม้แต่จะเอื้อนเอ่ยข้อแก้ตัว เธอหยิบกระดาษอีกใบ รูปอีกใบ รอยยิ้มของเขาในรูปตัดกับใบหน้าที่ซีดเผือดในตอนนี้ ฉันรู้ว่าเธอคิดว่าฉันจะร้องไห้ เธอพูดช้า เน้นทุกคำ แต่ฉันไม่เลือกเสียน้ำตาให้คนที่คิดว่าหลอกฉันได้ง่ายขนาดนั้น เขาหายใจสั่น เหมือนโลกกำลังหมุนเร็วขึ้น เหมือนพื้นกำลังหายไปใต้เท้า เธอเอื้อมหยิบแฟ้มสีดำจากใต้โต๊ะ แฟ้มที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แฟ้มที่ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่หนักกว่าเดิม ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่เธอเข้าใจ เสียงของเธอนุ่ม แต่แฝงความแข็งแกร่งที่เขาไม่เคยเห็น หรือไม่เคยคิดว่ามีมาก่อน เขาถอยหลังอีกก้าว หัวไหล่กระแทกขอบตู้ เสียงดังเบา แต่สะท้อนก้องในหัวของเขา เธอเปิดแฟ้ม หยิบเอกสารหนาขึ้นมา วางลงอย่างตั้งใจ ใบหน้าเขาซีดลงทันทีเมื่อเห็นข้อความบรรทัดแรก เธอจ้องหน้าเขา สายตาคม นิ่ง อ่านเขาออกทุกความคิด เธอคิดว่าเรื่องนี้มีแค่เราสองคนใช่ไหม เสียงของเธอหนัก คม และมั่นคง เขารู้สึกเหมือนร่างกายเย็นลง เหมือนเลือดไหลออกจากหัวใจช้าๆ เธอวางเอกสารใหม่อีกชุดตรงหน้าเขา ข้อความบนเอกสารนั้น ชื่อในนั้น รายละเอียดในนั้น ทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เธอยิ้มอีกครั้ง ยิ้มชา นิ่ง และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เขาไม่กล้าแม้แต่จะตีความ เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย ก่อนพูดประโยคที่ทำให้เขาแทบทรุดลงกับพื้น ฉันไม่ได้ทำเรื่องนี้คนเดียว เขาเงียบ ทั้งห้องเงียบ แม้แต่เสียงลมหายใจก็ฟังดูไกลออกไปเรื่อยๆ เธอยังคงจ้องเขา เหมือนกำลังรอให้เขาตระหนักถึงบางสิ่งที่เขาควรรู้มานานแล้ว ดวงตาของเธอไม่หลบ ไม่หวั่น และเต็มไปด้วยความหมายที่เขาไม่เคยกล้าเผชิญหน้า แล้วเธอก็พูดต่อ ประโยคต่อไป ที่ทำให้สภาพแวดล้อมทั้งห้องเหมือนมืดลงทันที ฉันมีคนช่วยดูทุกก้าวของเธอ เขาขยับตัวไม่ได้ ขาแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ลมหายใจติดขัดเหมือนมีบางอย่างกดหน้าอกไว้ เธอวางอีกซองลงบนโต๊ะ เสียงกระทบเบา แต่กลายเป็นเสียงเดียวที่ดังที่สุดในห้องเงียบ เขามองซองนั้น รู้ทันทีว่ามันไม่ใช่เอกสารธรรมดา ขนาดของมันใหญ่กว่าเดิม หนักกว่าเดิม และอันตรายกว่าเดิม เธอดันซองเข้าหาเขา ปลายนิ้วของเธอไล้ไปตามขอบกระดาษ ชา มั่นคง เหมือนกำลังเปิดประตูสู่บางอย่างที่เขาไม่พร้อมเจอ เธอรู้ไหมว่าอะไรอยู่ข้างใน เขาส่ายหน้า ริมฝีปากสั่น เสียงพูดหายไปจากลำคอ เธอหยิบของสิ่งหนึ่งขึ้นจากซอง ไม่ใช่เอกสาร แต่เป็นกุญแจ โลหะเย็นสว่างสะท้อนแสงไฟ เหมือนประกายของดาบที่กำลังเล็งตรงหัวใจเขา เธอคงไม่รู้ว่าเมื่อเธอออกจากบ้านในคืนนั้นฉันตามไปด้วย เขาเงยหน้า ดวงตาเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บ ฉันเห็นทุกอย่างตั้งแต่เธอจอดรถ เดินเข้าไปในร้าน ยืนหัวเราะกับผู้หญิงคนนั้น ก้มหน้าอ่านแชทของเธอ คิดว่าฉันไม่เห็น เธอยิ้ม ยิ้มที่ทำให้หลังเขาชา ยิ้มที่ไม่มีความเจ็บปวด มีแต่ความมั่นใจที่น่ากลัว แต่ฉันเห็นหมด เขากลืนน้ำลาย คอแห้ง มือเย็นจนแทบไม่รู้สึก เธอหยิบโทรศัพท์เครื่องหนึ่งขึ้นจากแฟ้ม ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ของเธอ แต่เป็นของอีกคน หน้าจอยังมีสติกเกอร์ร้านกาแฟที่เขาเพิ่งไปเมื่อไม่นานมานี้ ผู้หญิงคนนั้นไว้ใจง่ายกว่าที่ฉันคิด เขารู้สึกเหมือนโลกหมุนกลับด้าน เสียงในห้องแตกเป็นชิ้น บรรยากาศหนักจนเหมือนกำลังจมน้ำช้าๆ เธอกดโทรศัพท์ให้หน้าจอติดขึ้น ภาพแรกที่เด้งขึ้นมาคือรูปเขา รูปที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีใครถ่าย มุมกล้องสูง ชัด และใกล้เกินไป เธอเคยสงสัยไหมว่าใครถ่ายรูปนี้ เขาส่ายหน้า เหมือนร่างกายขยับเองโดยไม่ผ่านสมอง เธอเอียงหน้าเล็กน้อย รอยยิ้มบาง รอยยิ้มที่สั่นประสาทมากกว่าเสียงตะโกน ฉันเอง เขาหยุดหายใจไปชั่วครู่ หัวใจหยุดเต้นหนึ่งจังหวะ อากาศรอบตัวเหมือนเย็นลงรวดเร็ว ฉันอยู่ใกล้กว่าที่เธอคิดมาก เธอหยิบโทรศัพท์อีกเครื่อง รุ่นเดียวกัน สีเดียวกัน หน้าจอเต็มไปด้วยรูป วิดีโอ วันเวลา เส้นทาง ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา เขารู้สึกเหมือนกำลังตกจากยอดตึก ชา ยาว ไร้การควบคุม เธอวางโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องลง วางห่างกันนิดเดียว เหมือนกำลังจัดวางหมากที่เธอเตรียมไว้ล่วงหน้า เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันไม่ร้องไห้ เขาเงียบ จ้องเธอ กลัวคำตอบมากกว่าทุกอย่างในชีวิต เธอยกมือปัดผมนิดเดียว ก่อนตอบด้วยเสียงที่นิ่งกว่าความมืดในห้อง เพราะฉันวางแผนนี้มานานมากจนไม่มีที่ว่างสำหรับน้ำตาอีกแล้ว เขารู้ทันทีว่าเสียงนี้ไม่ใช่เสียงของคนที่แค่เจ็บ แต่เป็นเสียงของคนที่พร้อมทำบางอย่าง บางอย่างที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน แล้วเธอก็พูดประโยคถัดไป ประโยคที่ทำให้เลือดในร่างของเขาเย็นลงจนแทบหยุดไหล เขารู้สึกเหมือนหัวใจหล่นไปอยู่ที่พื้น แผ่นหลังชาวาบ ความกลัวแล่นขึ้นมาถึงลำคอจนพูดอะไรไม่ออก เธอวางมือลงบนแฟ้มสีดำ กดเบา เหมือนกำลังเตือนว่าเรื่องร้ายยังไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำ ทุกคนที่เธอคิดว่าไว้ใจได้ ทุกคนที่เธอคิดว่าไม่รู้อะไร บางคนรู้มากกว่าเธอหลายเท่า เขากระพริบตาช้า สมองหนักเหมือนมีหมอกหนาทึบ ไม่รู้ว่าควรกลัวอะไรที่สุด เธอดึงกระดาษอีกใบออกมา เป็นรายชื่อ รายชื่อยาวหลายบรรทัด ตัวหนังสือพิมพ์ชัด อ่านง่าย แต่น่ากลัวเหมือนมีดที่ค่อยๆจ่อเข้าหัวใจ เขาเห็นชื่อแรก แล้วชื่อที่สอง แล้วชื่อที่สาม และทั่วร่างกายเหมือนถูกดึงลงไปในความมืด ชื่อในนั้น ทั้งหมดคือคนใกล้ตัวเขา คนที่เขาคิดว่าปลอดภัยที่สุด คนที่เขาไม่เคยระแวงเลยแม้แต่วินาทีเดียว พวกเขารู้เรื่องเธอตั้งแต่เริ่มต้น เสียงของเธอนุ่ม แต่เจ็บแหลมเหมือนปลายเข็ม เขาอ้าปาก เหมือนจะถามบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมา เธอวางมือบนรายชื่อ ลากปลายนิ้วชา เหมือนกำลังเลือกหมากบนกระดาน เธอจำเพื่อนคนนี้ได้ไหม คนที่เธอระบายทุกอย่าง คนที่เธอเล่าเรื่องผู้หญิงอีกคนให้ฟัง เขาพยักหน้าเล็กน้อย ดวงตานิ่งค้าง หายใจเหมือนผ่านรูเล็กแคบจนเจ็บหน้าอก เธอยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่มีความเมตตาเหลืออยู่เลย เขาคือคนแรกที่ส่งข้อมูลทั้งหมดมาให้ฉัน เขารู้สึกเลือดในตัวเย็นลงอย่างรวดเร็ว ความเชื่อใจที่เคยมีในคนคนนั้นหายไปในพริบตา เธอดึงรูปถ่ายอีกชุดออกมา วางเรียงต่อหน้าเขา ทีละใบ ทีละใบ อย่างตั้งใจ นี่คือตอนที่เธอออกจากบ้าน นี่คือตอนที่เธอขับรถไปหาเธอคนนั้น นี่คือตอนที่เธอกลับมาบ้าน และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขามองรูปเหล่านั้น ทุกภาพชัดเจน ทุกภาพเป็นหลักฐาน ทุกภาพเป็นจุดที่แทงใจเขาอย่างแม่นยำ เธอค่อยๆนั่งพิงพนักโซฟา ท่าทางสบาย เหมือนคนที่ถือไพ่เหนือกว่าในทุกทาง ฉันไม่รีบ ฉันไม่โวยวาย ฉันไม่ร้องไห้ เพราะฉันกำลังรอให้เธอเดินเข้ามาในกับดักด้วยตัวเอง เขาขยับปาก แต่พูดอะไรไม่ได้ เสียงในหัวดังจนไม่เหลือพื้นที่ให้คำใดออกมา เธอวางรูปสุดท้ายตรงหน้าของเขา รูปใบนี้ต่างจากทุกใบ เพราะในรูปเป็นเธอ ยืนอยู่ในที่มืด ถ่ายจากมุมที่เขาไม่รู้ว่าถูกจับตา ใบหน้าของเธอในรูป นิ่ง คม ไม่มีร่องรอยของความเจ็บ นี่คือคืนที่ฉันตัดสินใจ เขากลืนน้ำลาย รู้สึกเหมือนกระดูกในคอแข็งจนขยับไม่ได้ ตัดสินใจว่าเธอจะไม่ใช่คนกำหนดเรื่องนี้อีกต่อไป เธอวางรูป ก่อนโน้มตัวเล็กน้อย เข้าใกล้ ใกล้จนเขารู้สึกถึงลมหายใจของเธอ ฉันเป็นคนถือไพ่ทั้งหมด เธอเอียงหน้า รอยยิ้มผุดขึ้น ไม่ใช่ยิ้มของความสุข แต่เป็นยิ้มของคนที่รู้ว่าชนะตั้งแต่ต้นเรื่อง และตอนนี้ เธอพูดช้า ทิ้งน้ำหนักให้ทุกคำกดลงบนหัวใจเขาเหมือนหินก้อนใหญ่ เธอลุกขึ้นจากโซฟา ช้า เป็นจังหวะที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นไม้ ก้องในห้องเงียบ ทุกก้าวเหมือนจะเหยียบลงบนหัวใจเขาโดยตรง เธอเดินไปที่ลิ้นชัก เปิดออกอย่างมั่นคง ราวกับรู้ตำแหน่งของทุกอย่างในบ้านดีกว่าใคร เขามองตาม ลมหายใจเบา หน้าอกแน่นจนรู้สึกเหมือนอากาศไม่พอ เธอหยิบซองอีกใบ ซองสีเข้มกว่าใบอื่น หนากว่า หนักกว่า ซองนี้ ฉันตั้งใจเก็บไว้เป็นที่สุดท้าย เธอหันกลับมา แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าของเธอ ทำให้เงาบางอย่างพาดผ่านดวงตาของเธอ เงาที่ทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว เธอเดินเข้ามาใกล้ หยุดตรงหน้าเขา ยืนใกล้จนเขามองเห็นประกายในดวงตาเธอชัดเจน ประกายที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ประกายที่ไม่ใช่ความเจ็บ และไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นบางอย่างที่ลึกกว่านั้น เธอคิดว่าฉันจะเอาเรื่องนี้ไปเงียบๆใช่ไหม เขาไม่ตอบ ไม่กล้า ร่างทั้งร่างแข็งทื่อเหมือนหิน เธอเปิดซอง ลากกระดาษชุดใหญ่ขึ้นมา ขอบกระดาษเสียดกับอากาศจนเกิดเสียงเบา เสียงนั้นทำให้เขาตัวสั่นโดยไม่รู้ตัว เธอวางกระดาษบนโต๊ะ พลิกหน้าแรกออก ให้เขาเห็นคำบนหัวกระดาษชัดเจน เขาเบิกตากว้าง เหมือนโลกทั้งใบพังลงตรงหน้า ชื่อของผู้หญิงคนนั้น ปรากฏอยู่บนกระดาษ พร้อมกับข้อมูลที่เขาไม่เคยคิดว่าจะมีใครรู้ ประวัติ ตารางชีวิต สถานที่ทำงาน ชื่อเจ้านาย ชื่อเพื่อนร่วมงาน แม้แต่เบอร์โทรคนในครอบครัว ทั้งหมดถูกรวบรวมไว้อย่างละเอียดจนไม่น่าเชื่อ ฉันรู้จักเธอคนนั้นมากกว่าเธอรู้จักเธอเอง เขารู้สึกเหมือนลมหายใจร่วงลงไปที่ท้อง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ผิวหนังเย็นเหมือนถูกน้ำแข็งทาบ และฉันก็รู้ว่าเธอคนนั้นไม่ได้รู้จักเธอดีพอด้วย เธอพลิกกระดาษอีกหน้า เป็นรูป รูปหญิงคนนั้นกำลังยืนมองโทรศัพท์กำลังเดินบนถนน กำลังคุยกับใครบางคนที่เขาไม่รู้จัก ทุกภาพถ่ายใกล้ ชัด และถูกถ่ายในช่วงเวลาแตกต่างกัน เขารู้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเริ่ม มันยาวนานกว่าที่เขาคิด และลึกกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ เธอยืนมองเขา นิ่ง น้ำเสียงไม่ดัง แต่สะท้านเข้าไปในจิตใจ ฉันไม่ได้วางแผนให้เธอกลัว เธอขยับเข้าใกล้ จนเงาของเธอทาบลงบนใบหน้าเขา ฉันวางแผนให้เธอเข้าใจ เขาพยายามขยับ แต่ร่างกายเหมือนถูกกดไว้ เหมือนมีมือมองไม่เห็นดึงเขาลงไป เธอพูดช้า เหมือนกำลังอธิบายความจริงที่เขาหนีมานาน เข้าใจว่าเธอไม่ได้เป็นฝ่ายควบคุมเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียว เธอยืนตรงหน้า ยิ้มบาง แต่ลึก ลึกจนอ่านไม่ออกว่าคืออะไร และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอเงียบ ปล่อยให้ความกลัวสะสมจนเขาหายใจไม่เป็นจังหวะ เธอก้มหน้าลงเล็กน้อย กระซิบช้า เสียงนุ่มแต่คมเหมือนใบมีดบาง ฉันจะเป็นคนกำหนดทุกอย่างแทนเธอ เขานิ่งงัน ดวงตาเบิกกว้าง สมองเหมือนไม่รับคำที่เธอพูด เหมือนเสียงนั้นดังซ้ำในหัวไม่หยุด เธอยังยืนอยู่ตรงหน้า ใกล้จนเขารู้สึกถึงอุณหภูมิร่างกายของเธอ ใกล้จนเขาได้ยินเสียงลมหายใจสม่ำเสมอของเธอ เสียงที่มั่นคง ต่างจากลมหายใจของเขาที่สั่นและไม่เป็นจังหวะ เธอค่อยๆนั่งลงตรงข้าม วางมือบนตัก นิ่ง สงบ ราวกับการเปิดโปงทั้งหมดที่ผ่านมาเป็นเพียงบทสนทนาธรรมดา แต่ในสายตาเธอ ไม่มีความเป็นธรรมดาเหลืออยู่แม้แต่นิดเดียว เขาเอื้อมมือไปแตะเอกสาร แต่มือสั่นจนกระดาษขยับ เขาไม่รู้ว่าคำถามแรกที่ควรถามคืออะไร เพราะทุกคำถามกลายเป็นความกลัวในหัว เธอมองมือที่สั่นของเขา ก่อนเอ่ยเสียงเบา เหมือนกำลังบอกความจริงที่ตัดหนีไม่ได้ เธอกลัวเพราะเธอไม่เคยรู้ว่าใครกำลังมองอยู่ เขาหดมือกลับ เหมือนถูกไฟไหม้ เธอไม่แสดงอารมณ์ เพียงเอื้อมมือหยิบกระดาษอีกใบจากแฟ้ม วางลงเบื้องหน้าเขาอย่างนิ่มนวล บนกระดาษนั้น เป็นรูปบ้านของเขา ถ่ายจากหลายมุม หลายวัน หลายช่วงเวลา กลางวัน กลางคืน เวลาที่เขากลับบ้าน เวลาที่เขาออกไป เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังบีบคอ แน่น หนัก และเย็น ฉันรู้ทุกช่วงเวลาของเธอ เสียงของเธอเหมือนความจริงที่กดทับลงมาบนไหล่เขา เขาพยายามลุกขึ้น แต่ขาไม่มีแรง เหมือนเขากำลังจมลงในพื้น เธอเอียงหน้าเล็กน้อย สังเกตเขาเหมือนกำลังดูปฏิกิริยา เพื่อยืนยันสถิติที่เตรียมไว้แล้ว เธอคงอยากรู้ว่าฉันทำทั้งหมดนี้ทำไม เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดง คอแห้งจนแทบไม่มีเสียง เธอวางนิ้วลงบนหน้าอกของตัวเอง ตรงตำแหน่งหัวใจ แต่ใบหน้ายังคงนิ่ง เพราะวันหนึ่งฉันตระหนักว่าเธอไม่ได้กลัวการทำผิด เธอกลัวแค่ถูกจับได้ เขาหายใจสะดุด คำของเธอแทงลึกกว่าหลักฐานใดทั้งหมด เธอเอนตัวไปด้านหลังเล็กน้อย มองเขาเหมือนมองคนแปลกหน้า ฉันจึงทำให้เธอเจอสิ่งที่เธอกลัวที่สุด เขากัดฟัน ไม่ใช่เพราะกล้า แต่เพราะร่างกายเขาสั่นจนคุมไม่ได้ เธอยืนขึ้นอีกครั้ง หยิบโทรศัพท์เครื่องหนึ่งจากแฟ้ม เครื่องนี้ดูใหม่ ดูมีรหัส และดูเป็นของคนที่เธอคนนั้นคงไม่รู้ว่าหายไปเมื่อไหร่ เธอวางโทรศัพท์ลงตรงหน้าเขา วางอย่างช้า หนัก และตั้งใจ นี่คือโทรศัพท์ของเธอคนนั้น เขาสูดลมหายใจลึก แต่ลมไม่เข้าไปในปอด เหมือนร่างกายปฏิเสธความจริงที่ปรากฏตรงหน้า ฉันได้มันมาโดยที่เธอคนนั้นไม่รู้ตัว เขาขยับปาก เสียงแผ่ว สั่น ไร้ความมั่นใจ แต่เธอไม่สนใจเสียงนั้น เธอเปิดโทรศัพท์ เลื่อนหน้าจอ ก่อนหันให้เขาเห็น รูปของเขา ข้อความจากเขา เสียงของเขา ทุกอย่างที่เขาคิดว่าปลอดภัย ทั้งหมดถูกเปิดให้เห็น ไม่มีสิ่งใดซ่อนอีกต่อไป เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกถอดเปลือยกลางแสงไฟ ไร้ที่หลบ เธอค่อยๆยืนตรง เงาของเธอทาบลงบนเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้ เสียงของเธอคมเหมือนใบมีดที่กรีดลงบนผิวใจเขาโดยตรง และนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เขาชะงัก ใจเต้นแรงจนปวด เธอวางโทรศัพท์ ยืดตัว สายตาไม่หลบแม้สักวินาที เพราะเรื่องจริงที่ฉันต้องให้เธอรู้ เธอหยุด ปล่อยให้ความเงียบกรีดลึกเข้าไปในหัวใจเขา ก่อนพูดต่อด้วยเสียงที่สงบอย่างน่ากลัว ยังไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำ เขาเดินเข้าไปในความมืดด้วยหัวใจที่เต้นแรงเสียงลมหายใจของตัวเองดังสะท้อนอยู่ในอกเหมือนกลองที่ระรัวไม่หยุดไฟฉายในมือสั่นเล็กน้อย เมื่อเขายกมันขึ้นส่องไปยังประตูไม้เก่าที่ปิดสนิทมานานหลายปีกลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นฝุ่นโชยออกมาราวกับเตือนว่าอย่าเข้าไป แต่เขารู้ดีว่าตอนนี้ไม่มีทางถอยกลับอีกแล้วทุกคำโกหกทุกปริศนาทุกเงาที่คอยตามติด ทั้งหมดนำเขามาที่จุดนี้ เมื่อผลักประตูเข้าไปเสียงลั่นเอียดของบานไม้ทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัวภายในห้องมืดๆมีเพียงลำแสงจากไฟฉายที่ส่องให้เห็นโต๊ะเก่าๆและสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่ด้านบนอย่างเป็นระเบียบผิดปกติเขาขยับเข้าไปใกล้ก่อนจะสังเกตเห็นรอยนิ้วมือใหม่ๆบนฝุ่นที่ปกคลุมโต๊ะนั่นหมายความว่ามีใครบางคนเพิ่งมาอยู่ที่นี่ไม่นานเขาเปิดสมุดทีละหน้าชื่อคนมากมายถูกขีดฆ่าบางหน้ามีรูปถ่ายบางหน้ามีเพียงคำเตือนที่เขียนด้วยลายมือหวาดๆว่าหยุดก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่หน้าสุดท้ายทำให้เขาชะงักรูปถ่ายครอบครัวเขาเอง และมีข้อความใต้ภาพว่าคุณคือรายต่อไป หัวใจเขาแทบหยุดเต้นเขาหันหลังจะออกจากห้องทันที แต่ประตูกลับปิดลงเองอย่างแรงจนเสียงก้องไปทั้งทางเดินเขารีบวิ่งไปดึงประตู แต่ขยับไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเสียงฝีเท้าแผ่วเบาค่อยๆดังขึ้นจากอีกด้านของห้องเหมือนใครสักคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าวทีละก้าวเขาเหลือบตามองลำแสงไฟฉายที่สั่นไปทั่วห้องจนกระทั่งมันหยุดที่มุมหนึ่งและนั่นเอง เงาร่างของคนหนึ่งค่อยๆขยับออกมาจากความมืดช้าๆจงใจ และหน้าขนลุกเขาถอยหลังไปจนหลังชนผนังหายใจไม่ทั่วท้องเสียงแหบต่ำเอ่ยขึ้นจากเงานั้นฉันเตือนแล้วแต่เธอไม่ยอมฟังเขาพยายามตะโกนถามว่าคุณต้องการอะไรจากผม แต่คำตอบกลับสั้น และเย็นจนทำให้เลือดในกายแทบหยุดไหล ความจริงและการชดใช้ ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกใกล้จนเขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบเสียงลมหายใจสั้นถี่ของเขาแข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นจนแทบระเบิดในขณะที่เงานั้นยกมือขึ้นช้าๆเหมือนกำลังจะเผยสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน และทันใดนั้นเองไฟฉายในมือเขาก็ดับลงเหลือ เพียงความมืดที่โอบล้อมทุกอย่างไว้เขาได้ยินเสียงเพียงอย่างเดียว เสียงกระซิบที่อยู่ห่างจากใบหน้าเขาไม่ถึงคืบ มันเริ่มแล้ว เขาพยายามควานหาปุ่มไฟฉายด้วยมือสั่นเทา แต่ปลายนิ้วกลับสัมผัสได้เพียงความว่างเปล่าราวกับมีใครบางคน ดึงมันออกไปจากมือของเขาในเสี้ยววินาทีเขากลั้นหายใจ เพราะรู้ว่าความมืดตรงหน้าไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไปมันเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่กำลังจ้องเขาอยู่เงียบเหมือนสัตว์รอจังหวะกระโจนใส่เหยื่อ เสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาทีละก้าวหยุดลงตรงหน้าเขาแล้วความเงียบก็เข้าปกคลุมห้องอีกครั้งจนเขาแทบไม่ได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจตัวเองเขาเอื้อมมือออกไปข้างหน้าอย่างช้าๆหวังเพียงว่ามันจะเจอทางออกหรืออย่างน้อยกำแพงแต่สิ่งที่มือเขาแตะกลับเป็นเนื้อกายเย็นเฉียบของใครสักคน เขาสะดุ้งสุดตัวแต่ยังไม่ทันถอนมือออกเสียงหนึ่งก็กระซิบข้างหูเขาอีกครั้งคราวนี้ชัดกว่าเดิมราวกับพูดในระยะลมหายใจเดียว เธอคิดว่าหนีได้เหรอเขาเบี่ยงตัวออกและวิ่งตะโกนไปทั่วห้องร่างกายพุ่งชนโต๊ะและล้มลงกับพื้นเสียงสมุดเล่มนั้นกระแทกพื้นดังแผ่วๆแต่เสียงกระซิบกลับตามมาติดๆเหมือนเงาเขาพยายามคลานไปข้างหน้ามือควานหากำแพงหรืออะไรสักอย่างที่จะช่วยพยุงตัวให้ลุกขึ้นแต่กลับพบเพียงความว่างที่ยิ่งเพิ่มความหวาดผวาแล้วจู่ๆแสงไฟสลัวจากมุมหนึ่งของห้องกระพริบขึ้นเหมือนหลอดใกล้เสีย เผยให้เห็นเงาร่างสูงของชายลึกลับยืนอยู่กลางห้องเขายืนนิ่งไม่ขยับแม้แต่น้อยแต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธสะสมที่ดูแทบจะไม่ใช่มนุษย์ราวกับเป็นเงาที่ถูกสร้างจากความแค้นล้วนๆเขาอาศัยช่วงเวลานั้นรีบลุกขึ้นและวิ่งไปทางประตูหวังจะชนมันเปิดออกด้วยแรงทั้งหมดที่เหลือ แต่เมื่อเขาประชิดประตูเสียงปึกดังสนั่นก่อนที่บานประตู จะขยับเปิดออกเองอย่างช้าๆเหมือนมีคนดึงมันจากด้านนอกเขาแทบไม่คิดชีวิตรีบพุ่งออกไปยังโถงทางเดินยาวมืดทึบข้างนอกเขาวิ่งสุดแรงจนจมูกเริ่มแสบจากลมหายใจที่หอบหนักแต่เสียงฝีเท้าที่ตามหลังกลับดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆในจังหวะที่สม่ำเสมอเย็นเยียบและน่ากลัวราวกับคนที่เดินโดยไม่เหนื่อยไม่ล้าไม่หยุดเขาอยากเหลียวหลังแต่บางอย่างในสัญชาตญาณบอกว่า อย่ามอง เพราะถ้าเขามองเขาอาจจะไม่มีโอกาสวิ่งต่อโถงทางเดินดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดเขาวิ่งผ่านประตูหลายบานที่เปิดแง้มเหมือนมีคนเฝ้ารออยู่ด้านในเงามืดตามมุมกำแพงสั่นไหวราวกับสิ่งมีชีวิตที่กำลังเคลื่อนไหวตามเขาไปด้วยขาของเขาเริ่มหมดแรงแต่เสียงที่ตามหลังก็ยังดังไม่หยุดและแล้วข้างหน้าเขาปรากฏแสงสว่างจางๆจากปลายทางเดินเหมือนทางรอดสุดท้ายเขารวบแรงทั้งหมดที่เหลืออยู่วิ่งพุ่งไปยังแสงนั้น แต่ทันทีที่เขาแตะขอบแสงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังเป็นเสียงที่เขาคุ้นจนหัวใจแทบร่วงเสียงของตัวเขาเองหยุดวิ่งต่อไปก็ไม่มีใครรอดเขาชะงักหันกลับไปอย่างไม่อาจห้ามตัวเองได้ และที่ปลายโถงเขาเห็นร่างเงาหนึ่งยืนอยู่แสงสลัวเผยให้เห็นใบหน้าของมันชัดเจนขึ้นทีละน้อย มันคือเขาเอง ดวงตาว่างเปล่าใบหน้าเรียบเฉยไร้ชีวิตเหมือนภาพสะท้อนจากอนาคตที่ถูกบิดเบี้ยวออกมาเขามองตัวเองยืนอยู่อย่างนิ่งงันก่อนที่ร่างนั้นจะยกมือขึ้นชี้ตรงมาที่เขา ในวินาทีนั้นจู่ๆโถงทั้งโถงก็เริ่มสั่นเสียงกำแพงแตกดังไปทั่วความมืดจากด้านหลังพุ่งเข้ามาเหมือนน้ำหลากพร้อมกับเสียงกระซิบหลายสิบเสียงประสานกัน มันไม่ใช่จุดจบ มันเพิ่งเริ่ม แสงสว่างที่ปลายทางเดินสั่นไหวเหมือนเปลวเทียนใกล้ดับ เขายืนตัวแข็งมองร่างของตัวเองที่ยืนอยู่ตรงปลายโถง ดวงตาของมันว่างเปล่า แต่กลับสะท้อนความจริงบางอย่างที่เขาไม่เคยยอมรับ เสียงกระซิบรอบตัวเริ่มชัดขึ้น ราวกับกำแพงทุกด้านกำลังพูดพร้อมกัน เธอรู้ดีว่ามันเริ่มต้นจากอะไร เขาหายใจแรงรู้สึกถึงความเย็นแล่นขึ้นตามสันหลัง และทันใดนั้นภาพทุกอย่างก็พรั่งพรูเข้ามาในหัว เหตุการณ์ที่เขาเลือกจะลืม คำโกหกที่เขาเคยซ่อน ความจริงที่เขาไม่เคยยอมรับว่าเป็นต้นเหตุของทั้งหมด ร่างเงาที่เป็นตัวเขาก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้ามันเหมือนกำลังถามคำถามที่ไม่มีใครอยากตอบ พร้อมจะรับผิดชอบหรือยัง เขาถอยหลังหนึ่งก้าว แต่แสงสว่างด้านหลังกลับเริ่มลับหายไปเรื่อยๆ ราวกับทางรอดกำลังจะปิดตาย เขาจึงทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ เขามองตรงไปยังเงาของตัวเอง และพยักหน้า ทันใดนั้นความมืดทั้งหมดรอบตัวก็หยุดนิ่ง เสียงกระซิบเงียบหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ โถงทางเดินหยุดสั่น และร่างเงาของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นแสงสว่างจางๆ ก่อนสลายไปอย่างสงบ เขาหลับตาลงหายใจลึกเป็นครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง เมื่อเปิดตาอีกครั้ง เขายืนอยู่ในบ้านของตัวเอง ในห้องเดิม แต่ทุกอย่างเงียบสงบและเหมือนถูกปลดปล่อย ประตูบ้านเปิดออกอย่างช้าๆ ภรรยาของเขายืนอยู่ตรงนั้น ร่างเธอไม่ได้สั่นไม่ได้ร้องไห้ มีเพียงรอยยิ้มอ่อนๆที่เขาไม่เคยเข้าใจมาก่อน เธอเดินเข้ามา วางมือบนไหล่เขา และพูดเบาๆ ในที่สุดคุณก็เลือกจะเผชิญมันเสียที เขามองเธอ และเป็นครั้งแรกที่เข้าใจว่า แผนของเธอไม่ใช่การทำให้เขากลัว แต่คือการทำให้เขาเผชิญกับเงามืดในใจตัวเอง เพื่อจบมันก่อนที่มันจะทำลายทุกอย่าง เขายิ้มตอบ รอยยิ้มเล็กๆแต่สั่นไหว ก่อนที่ภาพทุกอย่างจะดับลงอย่างช้าๆ เหมือนม่านละครที่ค่อยๆปิดลง และเรื่องราวก็ปิดฉากอย่างสมบูรณ์ ด้วยความจริงที่เขาไม่อาจหลีกหนีอีกต่อไป